สวัสดีค่ะทุกคนพลอยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเรื่องของฟันงุ้มเนาะซึ่งมันเป็นมหากาพย์มากเลยสำหรับชีวิตฉันในเรื่องของการจัดฟันแล้วฟันงุ้มแล้วฉันก็ต้องมาจัดใหม่ ฉันก็มาทำทุกอย่างใหม่แก้ไขใหม่ เฮ้ย อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่สี่มั้งเกี่ยวกับเรื่องของฟันงุ้มเนาะ คือทุกคนถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูอะ กลับไปดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องฟันที่พลอยพูดไว้นะคะ เพราะมันมีแบบเรื่องราว story แบบเยอะมาก อะพอฉันตัดสินใจการแก้ไขฟันอะไรต่างๆนานาใช่ไหมคะขอเกริ่นไปนิดนึงก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ พอมีปัญหาเรื่องของฟันงุ้มเนื่องจากการไปดัดฟัน ทุกคนได้ยินไม่ผิดค่ะก็คือตอนฉันสมัยสาวๆสมัยอ๋อสมัยเด็กๆอะเนาะก็คืออยากจะจัดแฟชั่นนั่นแหละ เห็นคนอื่นเขาจัดแล้วสวยมันตะมุตะมิมันน่ารักอะไรเงี้ยฉันก็อยากจัดบ้างน่าจะได้เรียวน่าจะได้แบบเออน่ารักมีคนรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนนะคะการจัดฟันมันคือเรื่องอินเทรนด์มากๆแล้วก็มันคือเป็นแฟชั่นที่แบบใครๆก็ก็ต้องทำณตอนนี้ก็ยังเห็นคนจัดอยู่นะอืมแต่ถ้าเกิดย้อนไปได้นะคะ จะไม่ทำเด็ดขาดอืม แล้วพอจัดมาเสร็จเนี่ยเราไปเจอคุณหมอที่หนึ่งคือไม่มีจรรยาบรรณสองก็คือไม่เก่งทำให้เขาถอนฟันของเราอะค่ะไปออกออกไปแบบมากเกินไปของพลอยถอนไปหกซี่นะคะถ้าเกิดจะไม่ผิดก็คือฟันกรามอะค่ะบนสองล่างสองแล้วก็ฟันคุดอีกสองอืมพอถอนไปเยอะมากขนาดนั้นโดยที่เราไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นอะมันส่งผลทำให้หน้าเราก็ตอบเอ่อ ฟันเรามันก็งุมเข้าพอจัดออกมาเสร็จแล้วนะจัดประมาณสองปีหรือสองปีกว่าเนี่ยแหละอืมพอจัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยฟันก็งุมเข้าแล้วก็ งุมมากงุมมากจนแบบ มีแต่คนทักหน้าก็แก่แก่เกินอายุจริงคือตอนนี้ฉันแก่แล้วณตอนนั้นอ่ะก่อนก่อนที่ฉันจะมามามาอยู่เวอร์ชันนี้มันหน้าแก่กว่านี้อีกทุกคนเออแล้วก็จมูกก็โด่งใช่ไหมคะเพราะเราเสริมมาอ่ะเราเสริมมาจมูกพอมันโด่งแล้วเนี่ยฟันเรายิ่งงุ้มอ่ะมันก็ยิ่งแบบยิ่งน่าเกลียดอ่ะอืมร่องน้ำหมากก็ลึกร่องแก้มก็ลึกคือแบบว่าเวลายิ้มนี่คือแบบไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยทุกคนมันมันน่าเกลียดมากจริงๆอ่าเราก็แบบเสียเซลล์และไม่มีความมั่นใจเป็นหลายปีเลยเพราะว่า มีแต่คนทักแบบอืมทำไมฟันอันนี้คือดัดแล้วหรอทำไมมันงุ้มจังอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปที่ไหนก็จะมีคนทักเรื่องฟันจนเราแบบ นอยบอกเลยว่านอยแล้วก็ขาดความมั่นใจไปเลยอ่ะ แล้ว พอเราก็ศึกษาใช่ไหมคะแล้วก็เก็บตังค์ก้อนนึงเพื่อจะแก้ไขอะไรเงี้ย พอ เราศึกษาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยณตอนนั้นนะคะพอมีสองทางเลือกก็คือพอไปปรึกษาทั้งที่จุฬาแล้วก็มหิดลนะคะ จุฬาเขาแนะนำให้ผ่าตัด ขากรรไกรอืมแล้วก็ดึงฟันออกมาส่วนมหิดลนะคะ ก็ Back to basic ก็คือคุณหมอแนะนำให้แบบว่าขยายช่องรูฟันแล้วก็เติมฟันนะคะก็คือใส่รากฟันเทียมเข้ามาอืม พลอยก็เลือกที่มหิดลเพราะว่าพลอยคิดมันมันตอบโจทย์ของพลอยมากที่สุดเพราะมันมันคือการแก้ไขที่ สำหรับพลอยนะที่พลอยคิดเองนะมันน่าจะเป็นอะไรที่ work ที่สุดสำหรับณตอนนั้นของพลอยนะคะเพราะว่า เรา เราผิดตรงที่เราอะไปเอามันออกมามากเกินไปเพราะฉะนั้นอะการเติมให้มันแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยให้มันแบบ ให้มันมีฟันไอช่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ามันน่ามันน่าจะเป็นการแก้ไขที่ถูกวิธีที่สุดพลอยก็เลยแบบเลือกวิธีนี้พลอยก็เลยตัดสินใจทำที่มหิดลนะคะทำกับคุณหมอประสานพงษ์ชื่อเล่นว่าคุณหมอทัวร์นะคะคนนี้เก่งมากยอมรับเลยว่าเก่งจริงๆนะคะ แล้วเอ่อพลอยทำเนี่ยพอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ก็คือจัดฟันเรื่อยๆอะค่ะจากที่รูมันชิดนะคะเพราะเพราะก่อนหน้านี้จัดฟันเสร็จแล้วใช่ไหมรูมันก็จะชิดมันก็ไม่มีช่องอย่างนี้หรอกจัดจนมันขยายอะทุกคนอะเดี๋ยวจะให้ดูอะเนี่ย เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมเออจัดจนมันขยายออกอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลานานมากค่ะแล้ววันนี้นะคะพลอยก็จะมาอัปเดตว่าคือเดือนหน้าเนี่ยค่ะพลอยจะได้ใส่รีเทนเนอร์แล้วเดือนเอ่อพฤษภาค่ะจริงๆหมอนัดเมษาแล้วแต่ว่าพลอยไม่ว่างไม่สะดวกนะคะก็เลยเดี๋ยวไปใส่ตอนตอนพฤษภาอืม แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าก่อนที่จะมาได้ใส่รีเทนเนอร์ก่อนที่แบบจะจัดฟันช่องมันจะแบบโอเคเลยอย่างเงี้ย ยาวมากเลยทุกคนเรื่องมันยาวยาวมากจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าพลอยต้อง consult กับคุณหมอ เอ่อที่ทำรากฟันเทียมเนี่ยค่ะตั้งสองรอบเนี่ยกว่าจะแบบ ได้ขนาดนี้เอ่อพอพอคุณหมอคุณหมอประสานพงษ์ใช่ไหมคุณหมอทัวร์ค่ะเขาจัดของเราพอคุณหมอเขาจัดของเราอะค่ะจัดฟันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วพอรูมันเริ่มขยายขยายออกขยายออกอะไรเงี้ยพอเขาเห็นว่าเอ้ยมันก็เริ่มกว้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งเราไปหาคุณหมออีกแผนกหนึ่งก็คือคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับรากฟันเทียมนะคะเขาก็จะส่งเราไป consult กับคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับรากฟันเทียมค่ะ พอวันนั้นอะ consult แล้วอะอย่างแรกก็คือ ไม่ประทับใจหมอหมอที่ consult คนนั้นนะคะเพราะเขาค่อนข้างที่จะแบบรีบหรือว่าหงุดหงิดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ถามคำตอบเท้าค่ะเอ้ย ถามคำตอบคำแล้วแบบไม่ไม่ friendly อ่ะไม่ไม่เป็นมิตรอะไรเลยแล้วก็ เอ่อ บ้านพลอยห้องแบบสวกอ่ะเออสวกๆหน่อย <laughs> ทุกคนสวกๆอ่ะเออก็เลยไม่ไม่ค่อยประทับใจนะคะแล้วก็ตอนนั้นอะคือมันรูมันก็ยังไม่ได้ หมอหมอคนนั้นเนี่ยก็คือ consult เออก็คือแบบส่งกลับมาที่คุณหมอประสานพงษ์นะคะให้ขยายรูให้ให้เอ่อให้มันกว้างเพิ่มขึ้นนะคะเอ่อจริงๆแล้วอะค่ะไอ้รูข้างล่างมันก็โอเคแล้วแต่ข้างบนน่าจะเป็นซีกนี้มั้งที่มันยังไม่โอเคที่มันมีปัญหาเรื่องของรูขนาดมันอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยแบบไอ้ไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาที่ต้องแบบทำให้รากฟันมันแบบว่า มันขยายมากขึ้นคือมันมันมันไม่ได้มีปัญหาตรงรูนะคะช่องตรงที่เราเห็นมันไม่ได้มีปัญหาตรงนี้แต่มันมีปัญหาตรงรากข้างในที่มันยังแคบอยู่มันต้องแบบขยายรากให้มันว่าให้มันแบบมีพื้นที่ที่จะสอดรากอันใหม่เข้าไปทุกคนเข้ามาอ่าถ้าเกิดสมมติอันนี้เป็นสองอ่าอันนี้คือรากอันนี้คือรากเราจะต้องเสียบเข้าไปตรงนี้อ่าคือตรงนี้มันกว้างไม่พอเอออ่าคุณหมอก็เลยต้องแบบจัดเพิ่มนะคะ จนแบบเราก็ขอคุณหมอถ้าเกิดว่า ได้ไป consult อีกเนี่ยขอแบบไม่เอาคุณหมอคนเดิมนะคะเพราะว่าเขาไม่ friendly เลยอะไรเงี้ยคุณหมอก็โอเคก็เปลี่ยนหมอให้ค่ะจนล่าสุดเมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพลอยก็ได้ไป consult กับคุณหมออีกคนนึงซึ่งแบบมีอายุมากแล้วค่ะแต่ว่าน่าจะเก่งน่าจะค่อนข้างเก่งเลยจำจำชื่อคุณหมอไม่ได้ขอโทษทีนะคะแต่ว่า เอ่อคุณหมอท่านนะคะก็ ประเมินออกมาแล้วว่าโอเคตอนนี้รากฟันมันก็โอเคสามารถใส่ได้แล้วแหละแต่อาจจะใส่สกรูที่มันแบบเอ้ยไม่ใช่ใส่รากที่มันแบบว่าเออเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะมันขยายกว่านี้ไม่ได้ละมันมันมันน่าจะได้แค่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม เพราะเท่าที่คุณหมอเขาบอกว่ามันมันขยายมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละเพราะมันเดี๋ยวมันจะไปเปียดกับกับซี่อื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคได้แต่ว่าอาจจะใส่รากฟันที่มันแบบว่าเออเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมและนอกจากจะใส่เอ่อฟันที่มันแบบเล็กหน่อยแล้วเนี่ยก็คือวิธีการปักอะค่ะมันจะต้องแบบเหมือนปักเฉียงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าเกิดเห็นจากม้วนฟิล์มเอยจากฟิล์มอันนี้คือฟิล์มของเอ่อฟิล์มของพลอยเองนะคะฟิล์มเอ็กซเรย์ครั้งล่าสุดเลยก็คือ จะต้อง คืออันนี้คือเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ครั้งล่าสุดเลยค่ะที่แบบว่าไปเอ็กซเรย์เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองแล้วก็คุณหมอก็ประเมินว่าไอ้ซี่นี้จะต้องแบบใส่ให้มันแบบเฉียงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อให้มันเข้าไปได้เนาะ และนอกจากนั้นนะคะของพลอยอ่ะจะต้องปลูกกระดูกเพิ่มประมาณสองซีกนะคะข้างล่างทั้งสองซีกเลยไอ้ทั้งสองด้านสองทั้งแบบสองด้านเลยเพราะว่ากระดูกข้างล่างอะค่ะมันหด จะต้องแบบปลูกกระดูกเพิ่มนอกจากจะใส่ฟันเทียมแล้วจะต้องปลูกกระดูกเพิ่มด้วยนิดนึงค่ะทุกคนลืมบอกไปว่าเวลาที่เรา consult คุณหมออันนี้อันนี้คือที่มหิดลหมดเลยนะคะที่มหิดลที่เนี่ย เอ่อการไป consult กับคุณหมอจะมีสองคนนะคะคนหนึ่งก็คือ ทำเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมส่วนอีกคนนึงก็คือทำเกี่ยวกับเอ่อครอบฟันไม่ใช่คนเดียวกันนะคะแต่ข้างนอกอะค่ะอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือว่าคนละคนกันก็ได้แต่ว่าสำหรับที่นี่ค่ะเขาจะแบ่งแผนกเลยว่าเอ่อต้องมีทั้งสองแผนกก็คือของคนเนี้ยคุณหมอคนนี้ชำนาญเรื่องของการทำครอบฟันคนนี้ก็คือรากฟันเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็คือวันนั้นก็คือได้ consult ทั้งสองคนเลยแล้วเขาก็ก็พิจารณาออกมาแล้วประเมินแล้วว่ายังไงก็ต้องได้ปลูกกระดูกเพราะว่ามันทรุดมากไอ้ฟันล่างเนี่ยคือมันเหมือนกับ เหมือนกับบ้านอะทุกคน บ้านนะคะเสาเราจะตอกเสาเข็มอะลงไปใช่ไหมคะเราตอกเสาเข็มแต่บ้านมันไม่มันไม่แข็งแรงอะซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นเคสที่เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ เอ่อฟันหลุดไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยกระดูกมันจะทรุดอืมเหมือนกระดูก มันเป็นเหมือนปปฏิกิริยาของร่างกายค่ะที่จะที่จะทำให้ไอ้ช่องตรงเนี้ยมันทรุดซึ่งของพลอยอ่ะมันทรุดทั้งสองด้านเลย ก็ต้องได้ปลูกกระดูกทั้งสองด้านก่อนที่จะ ฝังรากฟันเข้าไปอะค่ะมันต้องเสริมรากฐานตรงนี้ให้มันแข็งแรงก่อนไม่อย่างนั้นเสริมไปเออไม่อย่างนั้นแบบว่าเราใส่รากฟันไปเนี่ยมันก็พังอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนค่าใช้จ่ายนะคะจริงๆอะค่ะเรื่องของฟันเทียมอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบเยอะมากแต่อันเนี้ยจะขอพูดในในแค่สั้นๆของตัวเองละกันเพราะว่าที่พลอยเลือกก็คือเลือกของการ เอ่อ การทำรากฟันเทียมไปเลยเพราะว่าเพราะเพราะมันมันคืออะไรที่มันแบบอยู่ได้ถาวรมากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรากฟันเทียม ค่าใช้จ่ายแล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยเรื่องเนี้ยใครๆก็อยากรู้คือของที่มหิดลเนี่ยค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อ Straumann นะคะอันนี้คุณหมอจะแนะนำเป็นพิเศษเลยคืออย่างคุณหมอที่ข้อฟันนะคะเขาก็บอกว่าหมอรับแต่ยี่ห้อนี้นะยี่ห้ออื่นหมอไม่รับนะ เออ ก็ Straumann นะคะจะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่น กว่าๆอ่า เจ็ดหมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น กว่าบาทอะไรเงี้ยประมาณนี้อืมแล้วก็ของเกาหลีถามว่ามีไหมก็มีถ้าเกิดว่าเราจะเอาเกาหลีก็ได้เกาหลีอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แล้วค่าเสริมกระดูกใช่ไหมคะค่าปลูกกระดูกเนี่ยอยู่ที่ซี่ละประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะสองซี่ก็ สองหมื่น กว่าบาท ซึ่งทุกคนคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าพลอยเอายี่ห้อ Straumann อะ ของพลอยอะสี่ซี่เลยนะทุกคนบนล่างบนล่างซ้ายขวาเนี่ยสี่ซี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทก็ประมาณสามแสนคือต้องเตรียมไว้เลยสามแสนนะทุกคน คุณพระ สามแสนฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาสามแสน มีที่ไหนแบบ รับไตไหมมีที่ไหนขายไตไหม ฉันต้องไปขายไตแล้วมั้งทุกคน สามแสนฉันเอาเงินที่ไหนเนี่ยฉันยังคิดอยู่เลยแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กับที่นี่ก็ได้นะหมายถึงใส่รากฟันเทียมอะถ้าหากว่าไปเจอแบบ คลินิกที่แบบเขาแบบถูกกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบบพอจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยค่ะไปคลินิกนั้นแล้วก็ให้เขาแบบใส่ฟันเทียมให้เราได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบต้องใส่ที่นี่จัดที่นี่ก็ต้องใส่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละทุกคนและฉันแบบแอบไปถาม เอ่อที่คลินิกคลินิกนึงแล้วก็ราคาก็ประมาณนี้ค่ะต่างกันไม่มากต่างกันแบบหลักพันอะหลักห้าพันอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือคลินิกข้างนอกนะคะซึ่งคลินิกข้างนอกที่ที่พลอยแบบว่าไป consult มาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของเป็นแบบอาจารย์หมอเหมือนกันอืมก็เลยยังคิดอยู่คือตอนนี้ยังคิดไม่ตกฉันขออีกสักเดือนนึงแล้วกันนะในการแบบพิจารณา <laughs> ในการคิดว่าทำข้างนอกหรือว่าทำที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เนี้ยเราก็แบบมีความมั่นใจเนาะว่ายังไงคุณหมอก็ต้องเก่ง แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนข้างนอกคุณหมอก็เก่งเหมือนกันแหละ หรือว่าจะไปหาที่ถูกกว่านี้ดี หรือว่าจะใช้ของเกาหลีดี แต่ ที่คุณหมอหลายๆคนเขาแนะนำ Straumann นะเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่แบบ ทั้งประวัติทั้งรีวิวทั้งแบบ ความมั่นใจแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์หลังจากที่ใส่รากฟันไปแล้วอะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยกว่ายี่ห้ออื่นนะคะคุณหมอหลาย ๆ ท่านก็เลยแบบแนะนำว่าเออถ้าเกิดว่าจะใส่รากฟันต้องเป็นยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยส่วนของเกาหลีอะไรเงี้ยก็อย่างพวกแบบ นีโอ ยี่ห้อนะคะเอ่อนีโออะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มประมาณสามหมื่นห้าสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะออฟเทมก็ประมาณนี้ค่ะสี่หมื่นสี่หมื่นห้าอะไรเงี้ยแล้วแต่อยู่ที่ประมาณนี้ แล้ว เอ่อมันจะมียี่ห้อที่น่าสนใจคือของแอสตาใช่ไหมคะจากเยอรมันอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็จะมีเอ่อแคมล็อกป้าถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะคะอันนี้ก็ของเยอรมันเหมือนกันราคาก็จะสูงกว่าเกาหลีหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ถึง ไม่ถึงเอ่อสตอร์แมน ราคาก็แบบ ห่างกันประมาณหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจฉันยังคิดไม่ตกเลยทุกคนเดี๋ยวฉันขอแบบพิจารณาขอเลือกดีๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะว่าเออพลอยเลือกอะไรแล้วก็เดี๋ยว เตรียมเงินตอนนี้ก็คือประหยัด ฉันจะ ฉันต้องประหยัดแล้วก็ฉันต้องเก็บเงินเพื่อไปทำฟันฉันต้องแบบ ฟันฉันต้องกลับมาทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเดี๋ยวเอ่อ ตอนที่ใส่รีเทนเนอร์เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวถ้าเลือกแหละว่าได้ทำที่คลินิกหรือว่าทำที่มหิดลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ